สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูห้องครัวของเราที่ว่าเป็นส่วนสุดท้ายของบ้านที่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเรื่องกระจกเพราะว่าช่างเนี่ยกำลังติดกระจกเหมือนกระจกจะเป็นงานสุดท้ายป่ะ สุดท้ายไหม
กระจกแล้วก็เก็บสีอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
อีกวันหนึ่งก็เสร็จ
อ่ะไปดูกันค่ะ
วันนี้เราเล่าเรื่องกระจกดีกว่าไหม เพราะห้องครัวใช้กระจกเยอะมาก
คือใช่เพราะว่าห้องครัวนี่คือโล่งโปร่งอ่ะตั้งแต่บานเฟียมตรงนี้ก็เป็นกระจกแล้วข้างในหน้าบานทุกบานเป็นกระจกตรงนู้นกระจกกระจกเต็มไปหมดเลย
นี่ช่างกำลังเอากระจกใส่บานเฟียมอยู่ นี่เหลือแค่2บานเอ้ยอ๋อเหลือบานสุดท้ายแล้วมั้งนี่ใส่หมดแล้ว
ใช่นี่ใส่หมดแล้วนี่ใส่หมดแล้วเนี่ยใส่อันนี้แล้วก็อันนั้นเหลืออีก2บาน
โอ้ใส่เลยนะดูไม่ออก
เออ เร็วมาก
แล้วก็อย่างเนี้ยเหลือเห็นมาติดผิวแป๊บนึงผิวไม้ข้างบนแป๊บนึงนิดนึงอะไรเงี้ย
อยู่แป๊บหนึ่งคืออะไรตรงเนี้ยเหรอ
เหลือนิดนึงหมายถึงเหลือนิดนึง
อ่ะแล้วตรงนี้ช่างแหลมจะติดยังไงอ่ะในเมื่อกระจกมันใส่ไปแล้วอ่ะ
ก็เอาบันไดจุ่มไปในสระ
ถามจริง
แล้วปีน
ถามจริง
<laughs> จุ่มหลายทีแล้วแคมุน <laughs> ไม่ต้องตกใจ อ่ะไปดูกัน สำหรับกระจกบานเฟียมเนี่ยคุณแม่ก็เป็นกระจก temper 8 มิลไม่ถึงเป็น temper 8 มิลครับ
ไม่รู้ค่ะ
เพราะ temper มันก็จะแข็งแรงกว่ารับน้ำหนักได้มากกว่ากระจกธรรมดากระจกบ้านเราทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็น temper หมดเลย
temper ก็คือที่พอแตกแล้วมันจะเป็นเม็ดเม็ดมันจะ
เป็นเม็ด
ปลอดภัย
อย่างตรงเนี้ยตอนแรกเลือกอยู่ระหว่างเป็น temper กับเป็นลามิเนตถ้าเบอร์ลามิเนตคืออะไรคะ
กับลามิเนต ลามิเนตก็ คือพอแตกมาแล้วมันจะไม่ร่วงเหมือนกันเพราะมันจะมีฟิล์มเคลือบแต่ว่าความแข็งแรงมันจะสู้ temper ไม่ได้
แต่ถ้าเผื่อเอาดีสุดเลยนะเป็น temper ลามิเนต
ก็คือทั้ง temper และลามิเนตประกบกันอยู่เหรอ
temper ไม่ใช่หมายถึงว่าเอากระจก temper 2แผ่น
เอาเท ไปทำฟิล์ม
เอามาประกบกันแล้วมีฟิล์มตรงกลาง
อ๋อก็จะแพงหนักเลย
อันนั้นมันก็แข็งแรงด้วยแล้วก็ตกแตกแล้วก็ไม่ร่วงด้วยแต่มันจะแพงมาก
ไม่ร่วงด้วยแต่ว่าจะแพงแต่อย่างนี้คือแตกก็ร่วงแต่ร่วงเป็นเม็ดเม็ด
ทีนี้ที่เลือกเป็น temper เพราะมันรับแรงกระแทกได้ดีกว่าเป็นลามิเนต
ก็คืออย่างที่บอกนะห้องนี้กระจกเยอะนี่ก็คือกระจกหมดเลยใช่ไหมประตูทางเข้าก็เป็นกระจก โหนี่ถ้าเกิดนับรวมห้องโฮมด้วยก็คือกระจกรอบด้านมองขึ้นไปข้างบนก็กระจกกระจก
ใช่ เนี่ยกระจกกระจกกระจกหมดเลย
กระจกหมดเลย แล้วก็ ประตูบานหน้าบานที่เป็นตู้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นกระจกเป็นกระจกเงาแต่ว่าไม่ใช่กระจกเงาแบบปกติมันจะเป็นเงาแบบเขาเรียกตรงนี้เป็นสีทอง
ใช่ อันนี้เป็นสีทองจริงๆมันก็มีหลายเฉดสีแต่ที่เราเลือกจะเป็นสีทอง
มีเทา มีทองมีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราเอาสีนี้ แล้วก็ มีตรงนู้น
นี่เวลาเขาติดเนี่ยเขาก็ต้อง ทำคิ้วไม้ติดฝั่งนู้นไปก่อนแล้วก็ใส่กระจกแล้วก็ติดคิ้วไม้ทับอีกทีหนึ่ง เนี่ยเป็นคิ้วไม้
ไอ้ประตูห้องเก็บของก็เป็นกระจก
ใช่ห้องเก็บของก็เป็นกระจก
ใช่ไหม
กระจกเงาทองเหมือนกันตัวนี้
เก็บของก็คือจะเป็นตัวเดียวกับหน้าบาน
ใช่ตัวนี้มันขึ้นลิฟต์มาไม่ได้ก็เลยต้องแบกขึ้นบันไดมาดูซิแตกไหม
แต่
ก็กำลังกลัวอยู่ว่ามันจะแตกหรือเปล่าไม่แตกนะ
ดีอยู่ นี่ไงบานใหญ่เหมือนกันนะ
มันใหญ่
ใหญ่ ห้องครัวเราแต่ห้องครัวนี้ไม่มีกระจก อ๋อก็มีแค่กระจกหน้าต่างกับกระจกแบบอันนี้บานเสิร์ฟอาหารใช่ไหมเปิดไงอ่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวติดมือจับแต่ตอนนี้แง้มมาก่อนก็ได้ครับมุนมันใส่ลูกปืนอยู่ด้วยข้างบนล่างนะแล้วก็จะมีกึ๊บกึ๊บลูกปืนข้างบนเม็ดเม็ดเห็นไหมพอเปลี่ยนก็จะดังกึ๊บเลยไปได้แบบกึ๊บลงมา
อ๋อตรงนี้ ลูกปืนคืออะไรอ่ะ นี่อ๋อ
เขาเอาแบบเองดีไหม
ดีไหมดียังไง
ก็ไปส่งอาหารไงที่บอกว่า
เอาไปถึงไอ้รูเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวพออาหารเสร็จก็จะเดี๋ยวมีมือจับแบบกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
นี่ร้านอาหารเหรอเนี่ย
อืม
ตลกแล้วจริงๆอ่ะแม่บอกว่าจะมีไปทำไมจริงๆแล้วก็อ้อมออกทางนี้ก็ได้
อืม
แต่ก็มีเอาไว้ส่องไงว่ามีใครมาบ้างสมมติทำอาหารอยู่
ให้มันโปร่งแสงธรรมชาติก็ทะลุเข้ามาด้วย
อันนี้กระจกลอนแก้ว
รองแก้วเป็นลามิเนตด้วยประกอบกับกระจกใส
ลามิเนตประกบกระจกใสก็คือว่าลอนแก้วเนี่ยมันจะเป็นกระจกใสธรรมดาถ้าแตกมันจะเป็นปากฉลามบาดได้แล้วก็ต้องติดลามิเนตซึ่งเป็นฟิล์ม
ติดฟิล์มแล้วประกอบกับ
แล้วเวลามันแตกเนี่ยมันจะได้ไม่ร่วงหรือไม่เป็นไรมันก็จะติดเป็นร้าวๆอยู่บนฟิล์มน่ะใช่ป่ะ
อันเนี้ยป้าแชร์ไว้กันก็อย่าเขาเรียกว่าอย่ามองข้ามนะเพราะว่าที่บ้านเก่าเคยแตกมาแล้ว
แตกมาแล้ว
ซึ่งโชคดีมากที่ไม่
ไม่โดนพิมพ์คือจริงๆตอนนั้นน้องพิมพ์เล็กๆประมาณ4 ขวบ 3-4 ขวบอะแล้วเขาเปิดประตูอะแล้วเขาวิ่งอะแล้วหัวเข่าเขาอะมันไปกระแทก
อืม
คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะไปนี่เลยนะคือเขาแค่จะวิ่งมาเปิดประตูผลักอันนั้นมันเป็นบานผลักมั้งเขาจะผลักแล้วเขากระแทกเข่าอะแล้วมันแตกเลยแล้วมันแตกเป็นปากฉลามอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แต่โชคดีมันแตกออกไปข้างนอกไม่ลงมาโดนตัวพิมพ์อะคิดดูถ้าโดนก็คือเข้าอะ
ไม่ขาขาดเลยอ่ะน่ากลัวมากเพราะน้ำหนักมันเยอะไงกระจกบ้านนี้มันใหญ่เห็นไหม
เออใช่ ใช
ถ้าเผื่อมันเกิดแตกข้างล่างแล้วมันหล่นลงมาเฉือนนะมันเฉือนขาขาดเลย
่ เออฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้ายังไงก็ตามมันไอ้พวกนั้นมันอันตรายถึงชีวิต
เพราะฉะนั้นกระจกบ้านนี้ก็คือจะเป็น temper หรือไม่ก็ลามิเนตทั้งหมดอย่างเงี้ยรอนแก้วมันไม่มี temper ก็เลยเป็น
อืม มันไม่มี temper เราก็เลยต้องเอาลามิเนต
ลงรอนแก้วประกบกระจกใสเป็นลามิเนตจริงๆถ้าเผื่อให้ดีกว่านี้ก็เป็นประกบกับกระจก
อืม
temper ก็ได้นึกออกไหม
อีกข้างหนึ่งใช่ไหมข้างหนึ่ง temper ข้างหนึ่งกระ
มันก็จะ รอนแก้ว
จกธรรมดาที่เป็นลอนแก้วอย่างนี้เออ
แต่ว่ามันก็จะแพงอันนี้เป็นกระจกใสน้ำดาว save ไปหน่อยแต่มันก็โอเคแล้วพอแตกไงมันก็ไม่หล่นแล้วไง
อืม อืม อืมเพราะมันมีฟิล์มลามิเนตอยู่
อันนั้นก็เกินความจำเป็นนิดนึง
อืม
กระจกเนี่ยบานเฟียมเนี่ยติดประมาณ2 ชั่วโมงนะก็เลย
เออเร็วนะตอนแรกก็เห็นช่างมาแล้วก็เออเดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายปรากฏว่าเหลืออยู่แค่บานสองบานเสร็จละ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวแต่งสีนิดนึงก็เสร็จเพราะว่าเขาต้องมียิงแม็กกับพวกนี้เห็นไหมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเก็บสีแป๊บนึงเสร็จละ
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยมีไม้ตรงฝ้านิดนึงที่เขาปิดเห็นไหมแล้วเขาเนี่ยไอ้รูก็มาเก็บเรียบร้อยนิดนึงวันนึงก็เสร็จ
อ้าว เออ
อืม
ห้องครัวเราจะเสร็จแล้วเหรอโอ้ย
เสร็จแล้ว
Amazing
Amazing
ตรงนี้นะเคยพูดไปแล้วเป็นหน้าบานตู้ก็คือข้างในเนี่ยเป็นตู้นะ แล้วก็เป็นกระจก
โหเก็บของได้เยอะมากเลยเนาะ
ทั้งกำแพงผนังนี้เลยอ่ะเป็น อันนี้มันยังไม่ได้ติดเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นเสานะคุณ
อ๋อตรงนี้เป็นเสา
เห็นป่ะมันหลอก
มันเปิดไม่ได้
งงเลยนะ
งงเลยอันนี้เปิดได้เฉพาะอันนี้ อ๋ออันนี้เปิดไม่ได้เพราะมันเป็นเสาแต่ติดไว้ให้มันดูเหมือนต่อเนื่องกันไป ใช่ไหมอันนี้
แล้วก็ต้องออกแบบให้มันระยะมาเท่ากันหมดไงนึกออกไหมไม่ได้หลอก
เป็นเตาอบกับไมโครเวฟอันนี้เปิดได้ไหมอ๋อเปิดได้
ใช่ ได้
อันเนี้ยงง
อ้าวไม่นี้ไม่มีชั้นเนี่ยเพิ่งสังเกตเดี๋ยวต้องมีชั้นหน่อยนะ
เขายังไม่เสร็จหรือเปล่าไม่รู้
แต่ไม่เป็นไรชั้นนิดหน่อย
แล้วก็อันนี้
อันนี้จะเป็นตู้ที่เปิดมาจะเป็นไอ้นี่คุณแม่ชุดฮาฟเล่จะเป็นตะแกรง
อ๋อเดี๋ยวจะเป็นตะแกรงกำลังงงว่าเหมือนตู้เสื้อผ้าเลย
เป็นตะแกรงที่ใส่ของกินของอะไรได้
โอเคแล้วนี่คือตู้เย็นนะคะมันติดไว้อยู่จริงๆ
ขนาดตู้เย็นยังเป็นกระจกเลยดูสิ
ใช่ตู้เย็นเป็นของยี่ห้ออะไรอ่ะ
เห็นไหมกระจก เนี่ยดูเผินๆก็คล้ายๆกระจกนี่เลยเห็นไหม
คือเราก็เลือกมาให้สีมันประมาณเดียวกันเลยใช่ป่ะแล้วกระจกอ่ะพี่เนี่ยป๊าป๊าเขาตั้งใจทำให้หน้าบานเป็นกระจกหมดเพราะว่าต้องการให้มันดู
โปร่ง
โปร่งกว้างเพราะว่าพอมันมีกระจกมันจะแบบส่องมาแล้วกว้างสมมติว่า นั่งอยู่ในห้องนี้แล้วมองมาทางเนี้ยมันก็จะไม่ได้ทึบๆมันจะยังมองเห็นสีเขียวกับสระว่ายน้ำอยู่
ใช่แล้วมันสวยด้วยมันเห็นวิวด้วยไงมันเห็นวิวด้วยสีเขียวด้วย
มันเห็นวิวได้ ก็คือรอบด้านช่างนะไปพักกินข้าวยังไม่เสร็จนะแต่ว่าเดี๋ยวไปต่อ
บานเฟียสเสร็จแล้วเหลือกระจกเงา
บานเฟี้ยมติดกระจกใสเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือกระจกเงาตรงประตูห้องเก็บของตรงโน้นแล้วก็แบบพูดเรื่องกระจกต่อก็คืออันนี้คือเป็นทางเข้าห้องกินข้าวของเราเนี่ยก็จะเป็นบานไม้ที่เป็นกระจกลอนแก้วซึ่งกระจกลอนแก้วจะเห็นว่าประตูเราเป็นกระจกลอนแก้วเยอะมากเพราะว่าป๊าป๊าช
ความชอบส่วนตัวเนาะแม่ชอบไหม
อบลายมันแล้วก็มันก็จะแบบเห็นว่าเป็นกระจกถ้าเป็นประตูแล้วใส่กิ๊กเนี่ยเดี๋ยวชนใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวมันชนอะไรแล้วนี้ไม่กลัวชนเหรอคะแต่อันนี้มันก็ ไม่ได้เป็นช่องออก
อันนั้นต้องการให้มันใส่ได้พอมีปาร์ตี้ได้มองทะลุถึงการห้องโฮม
มองเห็นทะลุ เด็กๆไปร้องคาราโอเกะผู้ใหญ่นั่งกินข้าวกับข้าว
อันนั้นก็เป็น temper
อันนี้เป็นกระจก temper ที่บอกว่าแตกแล้วเป็นเม็ดเม็ด
นั้นประมาณ10 มิลเลยมาตัวนั้นบานใหญ่
อันนี้หนามากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ส่วนพวกนี้บาร์ประมาณ8
นั่นแหละ
มิลเดี๋ยวป้าแชร์ราคาให้กันอย่าง temper 8 มิลอย่างนี้นะตกบานหนึ่งอะประมาณ4,000 กว่าบาท
หนึ่งบานเล็กเนี่ยเหรอ
เฉพาะกระจกนะ ราคามันจะสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค60,000
อันนี้ก็ประมาณ 50,000
กว่าบาท
ส่วนกระจกเงาตัวนี้กระจกเงาสีเนี่ยบานหนึ่งก็ประมาณตกประมาณ5,000 4-5,000ประมาณเหมือนกันนะครับใกล้ๆเคียงกัน
อันนี้ก็ไม่ได้ถูกนะเนี่ยหมดเนี่ยยาวปื้ดแล้วก็เนี่ยห้องเนี้ยที่เป็นกระจกแบบเนี้ยมัน80,000ใช่ไหม
80,000
ตอนนี้ก็ติดประตูติดกระจกบนประตูห้องเก็บของตรงนี้เป็นห้องเก็บของซึ่งแบบมันเปิดได้ใช่ป่ะ
เนี่ยดูแล้วเหมือนมันทะลุไปข้างในนะครับมัน
ติดไปแล้ว มีอีกห้องหนึ่งใช่ไหมเดินทะลุเข้าไปเลยไม่ได้
ใช่ คือการติดกระจกแบบนี้มันทำให้ห้องดูกว้างขึ้นเยอะเลยเห็นไหมก็คือวิธีติดกระจกเงาให้ห้องดูกว้างไงติดไปแบบเนี้ยพวกสุดทางเดินแบบเนี้ยแล้วก็ติดให้เต็มผืนแบบเนี้ยมันจะหลอกตาไงว่าห้องดูกว้าง
อ๋อถ้าติดแบบว่าเล็กๆอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องติดให้มันเต็มเลยแบบนี้ติดให้มันเต็ม
ไม่ได้ ใช่ หรืออย่างฝั่งนู้นก็ติดให้มันเต็มทั้งผนังไปเลยแบบเนี้ยมันก็จะหลอกว่าห้องดูกว้างขึ้น
วันนี้ก็คือว่าเราก็จะมาพูดเป็นหลักที่เรื่องกระจกที่พูดไปแล้วว่าใช้กระจก temper ใช้กระจกลามิเนตหรืออะไรยังไงนะก็พูดไปแล้วใช่ไหมคะส่วนห้องเนี้ยจะเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยใกล้มากแล้วโอ้โหลุ้นมากเลยนี่ระยะเวลานานเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะได้ใช้ห้องนี้เหลืองานอะไรบ้างป๊าป๊าเก็บสีเหรอ
เก็บสีแค่วันเดียวแหละ
แต่ว่างานกระจกก็เหลืออีกนิดๆหน่อยๆทำขอบที่แบบช่างยังไม่ได้วัดไปวันก่อน
ใช่ เหลือแค่เก็บสีอีกนิดหน่อยแล้วก็พื้นเนี่ยก็เดี๋ยวมาขูดยาแนวใหม่
ก็ไม่นิดอีกละ ไม่เท่าไหร่ละ แต่ก็ใกล้เต็มทีละฝันเป็นจริงตอนนี้ได้ซื้อแบบหม้อกระทะซื้อกระทะแล้วนะตะหลิวซื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวป้าเขาจะทำกับข้าวได้แล้วในห้องนี้
แล้วกองนี้คืออะไรนะ
ตอนนี้ซื้อไม่ซื้อเอามาจากบ้านโน้นก็เป็นแบบว่าพวกเครื่องครัวหรืออะไรก็ตามที่มันแบบยังไม่ได้ขนมาบางอย่างก็เป็นขยะแหละบางอย่างก็ไม่เอาแล้วหรืออะไรเดี๋ยวเราต้องมาเลือกกันนะอย่างเงี้ยฝาขวดที่ไม่มีขวดมีแต่ฝา อะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวจะต้องเลือกแล้วก็สังคายนาอีกทีนึงนะ โอเคค่ะงั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเสร็จสิ้นเมื่อไหร่สวยงามแล้วจะพาดูอีกทีนึงนะคะบ๊ายบาย